I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Update ครับสำหรับรายการนี้ก็จะเป็น Update Investment นะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ รายวันเนี่ยไม่ค่อยได้มานะครับ ก็ฝนตกรถติดมั่งนะครับ ติดธุระมั่งนะครับ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่ ติดตามผมในรายวันนะครับ แต่ไม่ต้องเสียใจนะครับ ตลาดหุ้นไทยนะครับ ยังคงเป็นไปตามที่ผมบอกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟัง ในส่วนแรกเนี่ยเดี๋ยวเอาสรุปไปก่อนเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพามาดูก่อนอัปเดตประจำสัปดาห์นะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมจนถึงวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ ก็คือเริ่มต้นไตรมาสสามนั่นเองนะครับ ก็ เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับในคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็จำไม่ได้นะวันไหน คือโซนบนเนี่ยโอกาสเกิดไม่ได้แล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นี่ถือว่ายากแล้ว เรามาดูที่โซนกลางกับล่างที่หุ้นไทยเนี่ยมันพอเป็นไปได้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งจะแกว่งตัวตรงนี้เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก อันนี้ผมสรุปไปก่อนนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะผมจะบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในอนาคตด้วยนะครับ และ โซนข้างล่างนะครับ ก็ แนวรับนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ ลงมาทดสอบครั้งที่หนึ่งเป็นแล้วมาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ซึ่งตัวผมเองพอใจมากๆนะครับ ซึ่งตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ผมผมยังพูดถึงว่าโอกาสปรับตัวลงได้ต่อนะครับ มีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อ แต่ว่ามันอาจจะ เอ่อเบาลงหรือว่าหนักขึ้นตรงนี้คืออยู่ในภาวะที่ คาดการณ์ได้ ยากมากๆนะครับ ก็ยังไงขอให้ไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย ก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมอาจจะสรุปหุ้นไทยเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เบื้องต้นครับจีนนะครับมีแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ก็จีนเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งนะครับ ที่ยังคงมีอัตราเงินเฟ้อนะครับน้อยนะครับ ซึ่งแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี้ยมันคือการออกพันธบัตรนะครับของรัฐบาลจีนประกอบกับ เม็ดเงินที่เคยกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนหน้าเนี่ยคาดว่า จีนเนี่ยนะครับเป็นตัวการนะที่ทำให้น้ำมันรอบนี้นะครับสามารถที่กลับขึ้นมาได้นะครับ กลับขึ้นมาได้คือหมายความว่าราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยกลับขึ้นมาผันผวนเหนือร้อยเหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ในลำดับต่อมาครับ การที่ราคาน้ำมันโลกเนี่ยดีดขึ้นมาเนี่ยเป็นเนื่องจาก อุปทานนะครับหรือว่า supply เนี่ยกำลังการผลิตนะครับมีการตึงตัวนะครับจาก สหรัฐนะครับที่ รายงานสต็อกน้ำมันดิบเนี่ยลดลงนะครับตรงนี้ก็คือสร้าง demand นะครับหรือความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวขึ้น นะครับสองแรงแข่งขันนะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยหลังจากที่หลุดนะครับต่ำร้อยนะครับในรอบสามเดือนนะครับก็ ทำให้ น้ำน้ำมันเนี่ยขึ้นมาได้นะครับแล้วก็การที่น้ำมันนะครับกลับมาดีดตัวขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยมันก็ทำให้ ความกังวลทางด้านเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ เอ่อ ปรับตัวนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ เอ่อทำให้ธนาคารกลางทั่วโลกนะครับ มีโอกาสที่จะ เอ่อ เป็นนโยบายนะครับ ทางการเงินที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก็คือการเพิ่มของอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ยังภาวะพะวงกับเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยของอเมริกานะครับ อ่า อันนี้เมื่อเมื่อกู้ผมบอกไป เรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับ ก็คือการออกเป็นเงินออกมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ คือจีนเนี่ยผมต้องบอกว่าล็อกดาวน์แล้วล็อกดาวน์อีกนะครับ ซึ่งเขาจริงจังในส่วนของอ่า zero COVID เป็นอย่างมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับทำให้คนในประเทศเนี่ยน่าจะปลอดภัยนะครับ แต่ก็อาจจะแลกมาด้วยเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ดังนั้นเนี่ยการที่เงินเฟ้อของจีนเนี่ยนะครับอยู่ในระดับต่ำเนี่ย ก็ทำให้เขาสามารถที่จะกระตุ้นได้อีกนะฮะไม่ต้องเข้มงวดนโยบายการเงินได้ เยอะเท่ากับประเทศอื่นนะครับ เงินเฟ้อของจีนนะครับอยู่ในระดับที่คุมได้นะครับไม่ได้เจอปัญหาเงินเฟ้อนะครับ ประกอบกับ สภาพคล่องในประเทศนะครับค่อนข้างดี อันนี้ก็ถือว่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตลาดหุ้นจีนด้วยนะครับ ถ้าใครยังคงติดตามอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปดูไทยกับจีนนะสองประเทศนะครับ ตรงนี้ครับราคาน้ำมันที่ลดลงเนี่ยมันทำให้ หุ้นนะครับฟื้นตัวขึ้นมาเนื่องจากว่ามันทำให้มีโอกาสที่จะไม่ต้องเข้มงวดเรื่องของมาตรการการเข้มงวดของนโยบายการเงินนะครับ เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะเบาลงด้วยนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตลาดหุ้นไทยในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เว็บไซต์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ก็ ตลาดหุ้นไทยนะครับ ถ้าหากว่าดูตามชาร์ตนี้นะครับ ก็ แกว่งตัวผันผวนนะครับ เป็นทิศทางที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ ปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ปิดลบไป สี่ จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายบางมากนะครับ ห้าหมื่นสี่พัน กว่าล้านนะครับ แต่สิ่งสำคัญคือ ต่างชาตินะครับ มีการเข้าซื้อสุทธิตลาดหุ้นไทยไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ เป็นเรื่องที่ดีใน ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ยังอยู่ในระดับที่ยังยังพอ trading ได้นะฮะ ยังพอ trading ได้ ถ้าใครจะ ซื้อขายนะครับบริเวณนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับ แต่แนะนำนะครับ wait and see ดีที่สุดนะครับ ก็อันนี้ครับเป็นภาพตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่า โซนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ คือแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจจะลองดูที่ บริเวณแนวรับนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เป็นเป็นด่านแรกก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้คือตลาดหุ้นฮั่งเส็งนะครับ ซึ่ง ถ้าใครนะครับไม่เคยไม่เคยติดตามมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบฮั่งเส็งกับไทยให้ดูว่าแท้จริงแล้วนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงเป็นของฮั่งเส็งนะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นไทยเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมใช้ตัวแทนของประเทศจีนเนี่ยเป็นฮั่งเส็ง Index นะครับ แล้วก็ของไทยก็คือเป็น SET Index นะครับ ซึ่งการ rebound นะครับ ปรับตัวขึ้นมานะครับ เปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นเนี่ยเป็นเป็นขาขึ้นนะครับ ถือว่าจีนนะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับ ประเทศจีน และไทยนะครับ แนวโน้มนะครับ ยังคงเป็นขาลงนะครับ สังเกตนะครับ ตัวเลขที่ ติดลบตรงนี้นะครับ คือผมอ่ะเป็นการ mark นะครับ ตั้งแต่ปี หกห้า มานะ มกราปี หกห้า มา พบว่านะครับ หุ้นนะครับ แต่ละแต่ละดัชนีนะครับ ผมเอาแต่ละดัชนีเนี่ย อย่างเช่น ดัชนีฮั่งเส็งนะครับ ลงไปต่ำสุดนะครับที่ อ่า สิบห้า นะครับ ติดลบ สิบห้า ซึ่งของพี่ไทยนะครับ อ่า ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับ ลบไปแปดนะครับ ลบไปแปดณจุดนี้นะครับ เส้นสีดำนะครับ สองที่ตรงนี้ก็ถือว่าที่เอามาเปรียบเทียบกันเนี่ย ก็พอจะให้เห็นว่าประเทศจีนนะครับ มีการปรับตัวฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นนะครับ แต่ของพี่ไทยเราเนี่ยยังคง เอ่อล่อแร่นะครับ ป้อแป้อยู่นะครับ ซึ่งถามว่าหุ้นไทยมีโอกาสปรับขึ้นได้ไหม คือตอนนี้ผมต้องบอกว่าปัจจัยอันนึงที่เข้ามาดูเนี่ยคือเรื่องของค่าเงินบาทนะครับ มันมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ หลังจากไป ทำไฮนะครับ ในบริเวณนะครับ เดี๋ยวนะผม ประมาณสัก สามสิบหก สามสิบหกจุดสามหก นะฮะ ก็ถือว่าปรับตัวลงมาสองวันแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ไม่นอนจริงนะครับ แต่ก็อยากจะให้อ่าเป็นการลงทุนที่ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการลงทุนที่ระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่า ปัจจัยนะครับ ปัจจัยบวกเนี่ยน้อยหรือไม่มีนะครับ แล้วก็ ปัจจัยลบเนี่ยมันยังรออยู่นะครับ ข้างหน้าอีกเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ฝากกดถูกใจนะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ Update Investment นะครับ ประจำสัปดาห์ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ